จากมุมมองแนวคิดของคุณก้อยพัทราที่ดูแลในส่วนของ Mansion 7 ซึ่งชูจุดเด่นในเรื่องของการทำ Community Mall ในย่านรัชดามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ย่านของพัฒนาการ และที่นี่ก็คือ The Patio วันนี้เราจะคุยกับคุณชินภัทรถึงคอนเซปต์ของที่นี่ ซึ่งเขาชูในเรื่องของกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ถ้าถามถึงคอนเซปต์ของ Patio คืออะไรอะคะ
คอนเซปต์ของที่นี่จริงๆนะฮะคือหลักๆเลยก็คือฟุตบอล ส่วนตัว retail เนี่ยก็เหมือนเป็นตัว support ของฟุตบอลอีกทีนึงก็คือว่าเช่นว่าเวลา คนมาเตะบอลอ่ะมีที่นั่งรอจะมีร้านกาแฟมีแฟนมาจะมีที่ร้านทำเล็บทำผมอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
ให้แฟนรอ แรกเริ่มเลยอยากทราบจริงๆว่าเพราะอะไรถึงเลือกทำธุรกิจนี้คะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองเป็นคนชอบเตะฟุตบอลก็จะไปเตะตามสนามอื่นอยู่พอสมควรใช่ทีเนี้ยด้วยความที่บ้านอยู่แถวนี้ด้วยก็เลยว่าเอ๊ะทำไมแถวบ้านเรามันไม่มีสนามบอลตรงนี้มั่งก็เลยคิดว่าจะสร้างขึ้นมาก็ติดต่อทำธุรกิจนี้ขึ้นมาครับ
เป็นประจำ แล้ว The Patio นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ตัวสนามบอลก็ประมาณปีหนึ่งครับตัว retail ก็ประมาณ9เดือน10เดือน
การตอบรับของลูกค้าดีไหมคะ
ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสนามฟุตบอลก็ถ้าวันธรรมดาก็คนค่อนข้างเยอะอยู่
ในแง่มุมของธุรกิจนิดนึงคุณชินภัทรมีมุมมองแนวคิดคือณตอนนี้การแข่งขันในส่วนของ Community Mall ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเรามองยังไงอะคะ
อันดับแรกเลยผมว่าตัว Community Mall เนี่ยนะฮะถ้าในความคิดผมนะคือคนมาแล้วต้องติดมาแล้วต้องมีการ return ต้องมีการกลับมาอีกถ้ามาแล้วไม่มีการกลับมาอีกเนี่ยยังไงก็ไม่รอด
คุณชินภัทรใช้วิธีการอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดแล้วก็กลับมาอีกอะคะ
ก็อย่างตัว Community Mall นะครับก็อาจจะด้วยตัวร้านค้าเองด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะ support อย่างที่ผมบอกว่า support กับตัวสนามก็ส่วนหนึ่งคืออาจจะต้องรอลูกค้าทางสนามเข้าไปเช่นว่าร้านอาหารก็จะมีเวลามีฟุตบอลมีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีร้านมีถ่ายฟุตบอลมีอะไรก็เหมือนเป็นปาร์ตี้หลังจากเตะบอลเสร็จอะไรกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นที่นี่มีในส่วนของร้านค้าเนี่ยเรามีให้บริการเป็นอาหารอย่างเดียวไหมคะหรือว่ามีในส่วนของขายเสื้อผ้าหรืออะไรด้วย
ที่ขายเสื้อผ้าที่นี่จะไม่มีเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าฮะก็คือเป็นนะนอกจากอาหารก็จะเป็นพวกทำผมทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยของคุณผู้หญิงไปครับผม
แล้วสำหรับที่ The Patio เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ประมาณ4ไร่ครึ่งแต่กำลังจะทำเติมส่วนด้านหลังไปอีกเป็นที่จอดรถเพิ่มนะฮะอีกประมาณ1ไร่
จากการทำธุรกิจนี้ จากการที่เริ่มต้นได้ทำนะคะไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมคะมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมองว่าธุรกิจนี้ยากหรือง่ายยังไงอะคะ
ครับ ก็ผมว่าจริงๆมันก็ไม่มีอะไรง่ายนะฮะ <laughs> ก็ทุกอย่างมันก็ยากแต่ว่า คือมันก็เป็นประสบการณ์ของเราถ้าเกิดจะไปทำโครงการ2เลยเราก็คงจะมีประสบการณ์ตรงนี้ไปช่วยได้นะฮะพอจะรู้ว่าปัญหาที่ตอนคิดมันคิดว่ามันไม่มีแต่พอทำมาจริงๆปัญหาจุกจิกมันก็ค่อนข้างเยอะ
ทีนี้ถามถึงในส่วนของรายละเอียดในส่วนของ retail นิดนึงเรามีบริการอะไรบ้างคะมีร้านอะไรบ้างคะที่นี่
ครับ ตอนนี้นะฮะก็จะมีร้านกาแฟเป็นพวกเบเกอรี่แล้วก็อาหารก็จะมีส้มตำอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับร้านทำเล็บทำผมร้านนวด
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขามาใช้บริการมาเช้ากลางวันเย็นคะที่เยอะ
เป็นช่วงเย็นครับถ้าช่วงเช้าก็จะมีร้านกาแฟที่คือคนจะขับเข้าไปทำงานก็มา drop ซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเย็น
มอง community mall ในเมืองไทยว่าเป็นยังไง
นะครับ
ยังมีอนาคตต่อไปไหมคนที่จะมาเปิดหรือผู้ประกอบการใหม่ที่สนใจอยากจะมาทำตรงนี้เนี่ยยังมีโอกาสยังมีช่องทางอยู่ไหม
ถ้าถามผมคือต้องถามว่าเปิดสเกลไหนมากกว่าคืออย่างตอนนี้พูดจริงๆว่า community mall ในเมืองไทยผมว่ามันก็ supply มันจะเริ่มเยอะเกิน demand แล้วหรือเปล่าถ้าถามผมนะฮะคืออาจจะต้องหาตัวสไตล์ให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่นี่ก็คือ
ค่ะ
match กับตัวสนามบอลไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของ Community Mall ค่ะศูนย์การค้าชุมชน ซึ่งยังก็คงจะมีโครงการใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ เข้าสู่ช่วง Mart in Trend แล้วค่ะ วันนี้พี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์มีเรื่องของวิทยาการใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะ ที่ส่งเสริมทางด้านของการทำการตลาดแล้วก็น่าสนใจมาก ล่าสุดเนี่ยค่ะไปดูสิคะชื่อของโครงการห้องสมุดล่องหน ฟังเหมือนจะดู ลึกลับซับซ้อนนะคะ แต่ว่ามีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะก็กลับมาพบกันเป็นประจำในช่วง Mart in Trend นะคะวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ Booklet Library นะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเทคโนโลยีเอ่ยหรือแม้กระทั่ง e-channel เอ่ยเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันกันมากมายนะคะเดนเองก็เห็นว่า สมัยก่อนนั้นเองต้องออกไปข้างนอกไปนู่นไปนี่หรือแม้กระทั่งทุกคนในครอบครัวแต่วันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นแล้วนะคะสมมุติว่าอยากจะอ่าน magazine หรืออยากจะอ่านหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องออกไปแล้วนะคะก็อยู่กับบ้านก็สามารถผ่านช่องทางต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ e-channel หรือว่าทางด้าน iPad นะคะหรือแม้กระทั่งมือถือตอนนี้ฉันพกมือถือแค่เครื่องเดียวก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็น WhatsApp หรือ Viber หรือแม้กระทั่ง ข้อมูลต่างๆนะคะเราก็สามารถที่จะ ผ่าน เครื่องโทรศัพท์เล็กๆเครื่องนี้ได้ฉะนั้นหนังสือที่เราอยากอ่านนิตยสารที่เราอยากหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถผ่านทางด้าน Booklet Library ได้เราจะเห็นว่าวิวัฒนาการทางด้าน เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาจนเรากระทั่งไม่แน่ใจนะคะเห็นคนคุยกันว่าอีกหน่อยเนี่ยอนาคตคนอาจจะตัวลีบนะคะศีรษะอาจจะโตมันก็ดูแล้วก็ ท่าทางจะเป็นไปได้เพราะว่า เราไม่ต้องเดินไปไหนเราไม่ต้องออกไป นอกบ้านไม่ได้ออกกำลังเลยนะคะเอาแต่อยู่กับที่แล้วก็แบบว่าผ่าน e-channel ต่างๆผ่าน สื่อสารโทรคมนาคมในรูปแบบต่างๆกันนั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างที่เราคาดเดากันแต่อย่างน้อยก็จะทำให้ความสะดวกสบายการประหยัดในเรื่องของเวลานะคะหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ห่างกันทั่วโลกเนี่ยก็สามารถที่จะ ได้ สื่อสารกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ทุกวันอาทิตย์นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะ คุยกันนะคะ Skype กันเนี่ยสมัยก่อนเราต้องบินไปหาลูกหรือต้องบินไปเยี่ยมญาติกันณวันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะคะก็สามารถที่จะเห็นหน้าค่าตาหรือ ลูกๆอยากจะเห็น ญาติหรือแม้กระทั่งสุนัขที่เราเลี้ยงที่บ้านนะคะเขาก็สามารถเราก็อุ้มมาให้ลูกได้เห็นนั้น Skype เอ่ยหรือ FaceTime เอ่ยเนี่ยก็สามารถที่จะให้เราสื่อสารกันได้อย่างดีแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยมีความสุขขึ้นนะคะนั้นวันนี้นั้นก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะในช่วง Mart in Trend พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าไปชมช่วงของข่าวสังคม Social News กันต่อค่ะ
เหล่าเซเลบริตี้เข้าร่วมงานเค้กช็อกโกแลตเพื่อน้อง ในบรรยากาศอันแสนอบอุ่น ที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพ
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาแต่ตู้ SCB ก็พอค่ะ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะ ใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24